กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ เอาวันนี้ครับผมจะมาสอนเพิ่มคอมเมนต์นะครับใน Facebook นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่โพสต์ไปแล้วนะครับเราต้องการจะให้มีคนมาคอมเมนต์นะครับเพื่อใช้โปรโมทหรือว่าคอมเมนต์เพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือของโพสต์นะครับ ก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้เนี่ยเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ อ่ะแล้วก็กดเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้นะครับ อ่ะเราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอ ดอท คอม กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกเนี่ยครับก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกตรงนี้เลยนะครับ อ่ะเขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับอีเมลชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านนะครับข้อมูลตรงนี้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กที่ด้านล่างตรงนี้กันด้วยนะครับสองช่องตรงนี้นะครับ อ่ะแล้วก็กดสมัครสมาชิกกันได้เลยนะครับ หรือใครนะครับที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้ยุ่งยากเนี่ยก็สามารถสมัครใช้งานนับด้วยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้นะครับ อ่ะพอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยเนี่ยก็กดย้อนกลับนะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างเลยนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ อ่ะเราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอ ดอท คอม กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับเราก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้เลยนะครับเขาจะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับ อาจจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ส่วนของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับก็คลิกเข้าไปที่ Facebook นี่ครับ เอาเราก็มาดูที่หมวดหมู่ตรงนี้เลยนะครับวันนี้เราจะเพิ่มคอมเมนต์นะครับคุณผู้ชมก็เลื่อนมาด้านล่างนะครับแล้วก็อ่าเลือกที่เพิ่มคอมเมนต์ตรงนี้นะครับ อ่าเราก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับ อ่าในบริการนะครับก็จะมีอยู่สี่บริการนะให้เราเลือกใช้งานนะครับจะเป็นคอมเมนต์นะครับแบบกำหนดกำหนดเองนะครับทั่วโลกนะครับแล้วก็จะเป็นกำหนดเองของคนไทยนะครับอ่าเราก็จะมีแบบสุ่มนะครับของต่างชาติแล้วก็แบบสุ่มของคนไทยนะครับอ่าคุณผู้ชมก็เลือกได้เลยนะว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับ อ่าผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้เลยนะครับ อ่าพอเราเลือกบริการกันเรียบร้อยนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นคำอธิบายของบริการนะครับ ต่อมาในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้กลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับ อ่าแล้วก็มาที่โพสต์นะครับที่เราต้องการจะเพิ่มคอมเมนต์นะครับอ่าแล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับของโพสต์ด้านบนตรงนี้เลยนะครับโพสต์ต้องเป็นสาธารณะเท่านั้นนะครับถึงจะทำได้นะครับ อ่าแล้วก็นำมาวางนะครับ ต่อมานะครับในส่วนปริมาณตรงนี้นะครับอ่าก็ให้ผู้ชมมาใส่ที่ช่องคอมเมนต์เลยนะครับก็คือหนึ่งบรรทัดต่อหนึ่งคอมเมนต์นี้ครับอ่าเดี๋ยวผมก็ ขออภัยนะครับอ่าเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตนะไปใส่คอมเมนต์ให้เรียบร้อยก่อนเลยนะครับ อ่าแล้วตอนนี้นะครับผมก็ได้ใส่คอมเมนต์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้ใส่คำว่าดราก้อนบอลนะครับมาที่ห้าคอมเมนต์นะครับเอาพอเราใส่กันไปเรียบร้อยนะครับด้านล่างตรงนี้ค่าบริการนะครับเขาจะคำนวณให้เราแล้วนะครับคุณผู้ชมก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ อ่ะพอเรากดสั่งซื้อกันแล้วนะก็จะขึ้นแบบนี้นะครับระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็ให้มาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับอ่าในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอ่าบริการนะที่เราเลือกมานะครับแล้วก็จะเป็นลิงก์นะครับของโพสที่เราใส่เข้ามาตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูด้วยนะครับว่าลิงก์ถูกต้องหรือเปล่านะครับอ่าเพราะถ้าคุณผู้ชมใส่ลิงก์มาไม่ถูกต้องนะครับยอดคอมเมนต์ก็จะไม่เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นวันเวลานะครับที่เรากดสั่งซื้อไปนี่ครับ อ่าแล้วก็จะเป็นสถานะนะครับของเว็บไซต์นะครับตอนนี้นะครับขึ้นว่ากำลังดำเนินการนะครับ อ่าในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการอยู่นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์แล้วนะครับแล้วเกิดอ่ามียอดจำนวนเงินนะครับในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่แล้วยังไม่รู้วิธีเติมเงินนะครับอ่าก็ให้กดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้นะครับ ในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีเราเลือกหลายช่องทางเลยนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับ อ่าช่องทางนี้นะครับคุณผู้ชมก็แค่มาใส่จำนวนเงินที่เราต้องการเติมด้านล่างตรงนี้นะครับอาขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งบาทเองนะครับแล้วก็กดเติมเงินได้เลยนะครับ อ่ะเขาก็จะมี คิว อาร์ Code นะครับขึ้นให้เราสแกนกันแล้วนะครับหรือจะบันทึกนะครับไปสแกนทีหลังก็ได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการโอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารนะครับก็คัดลอกเลขบัญชีตรงนี้เลยนะครับอ่ะแล้วพอทำรายการเรียบร้อยนะครับก็นำสลิปมาแนบด้านล่างแล้วก็กดยืนยันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นช่องทางอั่งเปาวอลเล็ตนะครับแล้วก็จะเป็นช่องทางชิวเฮนะครับอันในช่องทางนี้ก็จะมีอีกหลายช่องทางให้เลือกใช้นะครับก็จะมีเป็นการสแกน คิว อาร์ Code True Money Wallet แล้วก็ธนาคารต่างๆนะครับอารมณ์ถึงตู้บุญเติมนะครับก็สามารถใช้กันได้นะครับ และต่อมาก็จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับอะไรในทุกช่องทางนะครับเขาจะมีคำแนะอ่าคำแนะนำนะครับในการเติมเงินด้านบนแบบนี้นะครับอ่าคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนนะครับก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำนะครับก่อนที่เติมเงินกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับ อ่ะตอนนี้นะครับยังไม่มีคอมเมนต์ที่เราใส่เข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอเนี่ยเพื่อดูว่ายอดคอมเมนต์เพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ อ่าตอนนี้ครับยอดคอมเมนต์ของเราเนี่ยก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ได้ขึ้นคำว่าดราก้อนบอลมาที่ห้าคอมเมนต์กันแล้วนะครับก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับ อ่าเราก็ได้สั่งซื้อไปเมื่อกี้นี้เองนะครับตอนนี้ยอดก็ได้ขึ้นมาแล้วนะครับก็รอไม่นานกันเลยนะครับ อ่ะต่อมานะครับพอยอดคอมเมนต์ขึ้นกันแล้วนะครับก็ให้กลับมาที่เว็บไซต์นี้ครับ อ่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้นี่ครับ อ่ะแล้วก็มากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับแล้วแชร์กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักที่ต้องการจะใช้งานเว็บไซต์ได้เลยนะครับ อ่ะโดยที่ให้เพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับอ่ะคุณผู้ชมก็แยกอัตราค่าแนะนำกันด้วยนะครับถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับ อ่ะแล้วหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วนะครับเกิดติดปัญหาในการใช้งานเว็บไซต์นี้ครับก็ให้กดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะครับอ่ะเราก็มาที่เมนูติดต่อมีตรงนี้เลยนะครับเขาก็จะมีเราเลือกติดต่อมีนะครับสองช่องทางนะครับ อาจจะมีเป็นตัวช่วยเหลือแล้วก็ช่องทางไลน์นะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าติดปัญหาอะไรนะครับก็เลือกติดต่อกันได้นะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีข้อมูลนะครับมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ